อย่าทำแบบนี้อีกตลอดชีวิตเด็ดขาดเลย นะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่พูดอะไรแล้วไม่มีใครฟังคุณนะคะ แนะนำให้เรียนคลิปนี้ให้จบเลยค่ะ โดยเฉพาะเจ้าของธุรกิจนะคะ ไม่ว่าจะขนาดเล็กหรือว่าขนาดใหญ่นะคะ หรือว่าคนที่มีปัญหานะคะ พูดอะไรแล้วสามีคู่ชีวิตนะคะ หรือว่าลูกแม่นะคะ พี่น้องลูกน้องหรือว่า partner เนี่ยไม่มีใครฟังคุณเลยนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่นักการตลาดนะคะ ระดับโลกสอนฟูลิงมาอีกทีนะคะ โอเค ก่อนที่จะไปรู้วิธีแก้นะคะครูฟูลิงขอค่าครูนะคะ เป็นกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ให้ครูฟูลิง3แชร์ด้วยค่ะ ครูฟูลิงจะบอกความลับคุณให้นะคะ วิธีแก้คือง่ายมากคุณต้องรู้ก่อน ซึ่งจริงๆ คุณก็รู้อยู่แล้วนะคะ แต่บางทีคุณลืมใช่ไหมนั่นก็คือการที่เราสื่อสารนะคะ หรือว่า public speaking ที่มีผู้ฟังมากกว่า 1 คนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารกับแม่เรา ลูกเราสามีเรานะคะ หรือว่าการพูดบนโพเดียม หรือว่าสิ่งที่ฟูลิงกำลังทำอยู่นะคะ การออกกล้องแบบนี้นะคะ มันคือการสื่อสารค่ะ ซึ่งการสื่อสารเนี่ยหัวใจสำคัญก็คือทั้งเราและเขานะคะ ต้องสื่อสารถึงกันและกัน ก็คือเขาก็ต้องพูด เราก็ต้องพูด ถ้าเราอยากพูดแล้วมีคนฟังเราหรืออยากให้เขาฟังเราเนี่ย เราก็ต้องเป็นผู้ฟังที่ดีด้วย ใช่แล้วค่ะ ปัญหานี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับครูฟูลิงเลยนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ครูฟูลิงเป็นผู้ฟังที่ดีใช่ไหมแต่ฟูลิงจะสอนคุณนะคะ จากประสบการณ์นะคะ ตัวอย่างนะคะ ในฐานะที่ครูฟูลิงเป็นผู้ฟังเนาะเวลาฟูลิงเจอเนี่ยคนมาเล่าหรือว่าพูดถึงเรื่องของตัวเองเนี่ยมันเป็นธรรมดาอยู่แล้ว เพราะว่าเราเป็นนักขายนะเราเป็นครูนะคะ เราก็ต้องฟังใช่ไหมแต่ว่าการที่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ พูดแต่เรื่องของตัวเองแล้วพูดแต่เรื่องลบๆพูดแต่สิ่งที่เขาไม่ต้องการเนี่ยโหยครูฟูลิงแบบไม่อยากฟังอยากจะเบือนหน้านี้เลยแต่มันมีวิธีแก้อยู่นะคะ อันนี้ถ้าคุณอยากรู้ช่วยคอมเมนต์1เข้ามาใต้คลิปหน่อยค่ะ เดี๋ยวฟลิงจะช่วยคุณนะคะทำคลิปสอนแยกอีกทีค่ะ โอเค จากเหตุการณ์นี้คุณได้เรียนรู้อะไรไหม เห็นไหมว่าอย่าเป็นคนแบบไหนนะคะ ที่คนไม่อยากฟัง อันนี้ครูฟลิงยกตัวอย่างให้ดูนะคะฟลิงขอเอาคำพูดนี้นะคะ ซึ่งแบบเป็นคำพูดที่ถูกต้องเลยเครดิตนะคะ คุณแดนล็อกนั่นก็คือ when you say something, it means something, but when they say something, it mean everything นะคะ แปลเป็นไทยง่ายๆเลยคือ ถ้าเขาพูดอะไรเนี่ยคุณต้องแบบเงียหูฟังเลยนะคะ แล้วก็เอาสิ่งที่เขาพูดหรือว่าเล่าเนี่ยไปถามเขาต่อนะคะ ยิ่งถ้าเขาพูดหรือว่าเล่าออกมาด้วยอารมณ์ที่แบบสนุกสนุกตลกตลกครูฟลิงรู้เลยว่าเขา CF เราแน่นอนนะคะ keyword เนี้ยสำคัญมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะเนี่ยเรื่องชีวิตคู่ใช่ไหมถ้าคู่ชีวิตคุณเนี่ยพูดอะไรแล้วแบบคุณไม่ฟังเขาแต่ละคำเนี่ยชีวิตครอบครัวมีปัญหาได้เลยนะคะ
ช่วยคอมเมนต์ตอบครูฟิลลิ่งมาหน่อยค่ะว่าหลังจากนี้ใครจะเป็นคนที่พูดอะไรแล้วมีแต่คนฟังใครนะคะ เป็นคนที่พูดอะไรนะคะแล้วมีแต่คนทำตาม หรือว่าใครที่พูดอะไรนะคะแล้วสามีนะคะยอมแบบทำนู่นทำนี่ให้นะคะ รู้ไหมว่าใคร รู้ไหมว่าใคร คำตอบก็คือคอมเมนต์มาเลยฉันนะคะ แล้วตอนที่คอมเมนต์ฉันเนี่ยให้อารมณ์แบบนี้ด้วยนะ ให้เสพความรู้สึกว่าฉันคุณจะได้เอาความรู้สึกนี้เนี่ยก่อนที่จะไปใช้จริงรู้สึกว่าฉันนี่แหละเป็นคนที่พูดอะไรแล้วก็มีแต่คนฟังค่ะ
ก่อนจะไปนะคะ ถ้าคุณไม่อยากพลาดข้อมูลฟรีๆดีๆ แบบนี้ที่มีวิทยาศาสตร์รองรับนะคะ แล้วก็เป็นคุณหมอระดับโลกนะคะ อย่าลืมเช็คให้ชัวร์ก่อนเลยว่าได้กดปุ่ม subscribe สีแดงทางซ้ายมือ แล้วก็กดกระดิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าดูอยู่ทาง Facebook ก็อย่าลืมเช็คให้ชัวร์นะคะ ว่าได้กดติดตามแล้วก็ see first page ครูฟิลลิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ครูฟิลลิ่งต้องลาไปก่อนค่ะ